สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องก็จะมาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันนะคะ น้องก็เร่งทำงานค่ะ เพราะว่าน้องอยากจะส่งงานในวันจันทร์นะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะ หลังจากที่ป๊าป๊าเลิกงานมา เราก็พากันไปช้อปปิ้งซื้อตู้โชว์ค่ะ ที่ร้าน ที่อะไรนะคะ ห้างสรรพสินค้าอีเกียย่านะคะ ของสวีเดน หนึ่งนะคะป๊าป๊าก็ประกอบยังไม่เสร็จ เราก็เพิ่งกินข้าวกันอิ่มค่ะ น้องก็ทำผัดไทยกุ้งสดนะคะ น้องพอใจบอกว่าแม่ค่ะ ถ้าไม่อร่อยห้ามทำอีกเลยนะเนี่ย น้องบอกว่าเมนูนี้น้องเพิ่งเคยทำแบบว่าผัดไทยวุ้นเส้นไงค่ะ พอดีว่ามีน้องไอ้ที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook เขาทำน้องเห็นมันน่าอร่อยดี เราไม่เคยทำน้องก็เลยลองทำดู แต่พอน้องพอใจเอาไปกินนะคะ แม่คะอร่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ น้องทำผมแบบว่า สระแล้วก็เลยรีดนะคะ แบบทำแบบตามใจป๊าป๊าหน่อยนะคะป๊าป๊าบอกว่า ป๊าป๊าชอบเมียเวลาแบบว่า ปล่อยผมอะนะคะ ปล่อยผมเปิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีมัน เราแม่บ้านนะคะ เวลาเราทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ย มันก็เกะกะนะคะน้องเป็นคนไม่ถนัดกับการปล่อยผมเท่าไหร่ นอกจากแบบจะมีงานไปงานไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะปล่อยอยู่แต่ว่า ถ้าเกิดอยู่บ้านทำนู่นทำนี่ ไปสักพักนึงน้องก็รวบแล้วค่ะ เพราะว่า ผมมันร่วงแล้วมันทำอะไรไม่ถนัด <laughs> ค่ะเดี๋ยวน้องก็จะเล่าให้ฟังอะนะคะ ว่าอย่างหัวข้อเลยนะคะ ว่าไอ เมียฝรั่งอะนะคะ ที่แบบว่า สามีเลิก เพราะว่าไปทำจมูกนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องของน้องเองนะคะ เป็นเรื่องของลูกค้าที่น้องเคยทำผมให้นะคะ ก็คือแบบว่าน้องเขาก็เล่าให้ฟัง ก็คือเขาเป็นรุ่นน้องนะคะ น้องเขาก็เล่าให้ฟังก็คือ ตอนนั้นน้องก็ทำผมอยู่ที่เมืองไทย น้องเขาก็มีโอกาสได้ไปทำผมนะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำของร้าน แล้วทีนี้มีอยู่มาวันหนึ่งน้องเขาก็เคยปรึกษาอยู่นะคะ ว่าพี่เนี่ยแบบ หนูอ่ะ พี่ว่าถ้าหนูทำจมูกอ่ะหนูจะสวยไหม คือด้วยความที่เราคนไทยใช่ไหมคะ น้องก็มองว่าแบบการที่มีจมูกโด่งอ่ะ มันเป็นอะไรที่สวย คือสำหรับน้องน้องก็มองว่ามันสวยไงคะ ก็คือเราคนไทยอ่ะ คือขนาดตัวน้องเองน้องก็ยังอยากทำใช่ไหมคะ น้องก็เลยบอกน้องเขาว่าสวยค่ะ ถ้าน้องทำน้องจะสวยมากเลยนะ ก็คือน้องเขาเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ผิวขาวไงคะ แล้วทีนี้แบบ แต่ว่าสามีเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ สามีเขาเป็นคนญี่ปุ่น แล้วทีนี้ เขาก็ซื้อคอนโดซื้ออะไรให้อะนะคะ พอสามีเขาไปต่างประเทศ คือกลับประเทศของเขาที่ญี่ปุ่น น้องเขาก็เลยว่าพี่เนี่ยหนูอยากทำจมูกมากเลย แต่แฟนหนูไม่ชอบนะอะไรเงี้ย น้องก็เลยแบบให้คำแนะนำน้องเขาไปอะนะคะว่าเนี่ยถ้าแฟนไม่ชอบเราไม่ต้องทำก็ได้นะ เดี๋ยวจะทะเลาะกัน ด้วยความที่แบบน้องเขาก็บอกว่าพี่ก็คือในสายงานหนูอะเพื่อนหนูทุกคนอะก็คือแบบเหมือนเขาก็จมูกโด่งแล้วแบบก็สวยอะเขาก็ได้งานกัน คือหนูไม่มีจมูกหนูก็รู้สึกว่าเหมือนหนูไม่สวยหนูก็ไม่ค่อยได้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าน้องเขาเป็นพริตตี้อะค่ะทำงานพริตตี้สวยมากๆเลยค่ะ ขนาดไม่มีดั้งนะคะ ขนาดไม่ใช่ว่าไม่มีดั้งขนาดแบบว่าหน้าเดิมของเขาอะคือเขาเป็นคนสวยอยู่แล้ว แล้วเป็นสเปคของสามีญี่ปุ่นน้องเขาอยู่แล้ว ก็คือคนตัวเล็กๆแบบหน้า ออกมวยๆสไตล์แบบสไตล์ญี่ปุ่นชอบเลยค่ะขาวๆตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากที่น้องเขามีเงินก็คือสามีเขาก็เอาเงิน support ให้แหละค่ะ น้องเขาเลยว่าพี่น้องเนี่ยหนูมีเงินแล้วนะหนูคิดว่าหนูไปทำจมูกดีกว่า และอย่างหนูก็จะได้มีงานเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชื่อไหมคะทุกคน พอหลังจากที่น้องเขาไปทำจมูก สามีเขาไม่บินกลับมาเมืองไทยเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ยกเลิกแบบว่าสัญญาซื้อคอนโดด้วย ก็คือน้องเขาก็ไม่มีแบบว่ากำลังที่จะจ่าย น้องเขาก็ได้คืนคอนโดไป น้องเขาก็ได้ทำงานแบบเหมือนเดิมได้ไปเช่าห้องอพาร์ตเมนต์อยู่ ก็จนนานมากเลยนะคะ น้องก็ไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วน้องเขาก็มาทำผม แล้วทีนี้ไอ้บอสน้องนะคะ เจ้านายก็เลยถามว่าเนี่ยไม่เจอคุณไอ้นานเลย คือที่ร้านเราจะเรียกลูกค้าว่าคุณนะคะ น้องก็จะไม่เอ่ยชื่อไอ้น้องเขานะคะ แบบว่าสมมุติว่าเป็นคุณเอนะคะ ไม่เจอคุณเอนานเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยน้องเอเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพี่คะหนูไม่ได้อยู่ในซอยนี้แล้วนะ เพราะว่า คือหนูได้เลิกกับไอ้แฟนคนญี่ปุ่นของหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ้าเหรอ พวกเราก็แสดงความเสียใจกับน้องเขาอะนะคะ น้องเขาก็เลยเล่าให้ฟัง เขาก็เลยบอกว่าสาเหตุที่เลิกกันอะก็เพราะว่า ไม่ใช่ว่าผู้หญิงมีใหม่หรือผู้ชายมีใหม่ ก็คือแบบว่าผู้ชายอะ คือเขาไม่พอใจเขาไม่ชอบที่ว่าหนูไปทำจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เลยแบบมีปากเสียงกันนิดหน่อยแบบว่าเหมือนเขาบอกว่าหนูทำไมไม่เชื่อฟังเขา เขารักในตัวตนของหนู เขารักในหน้าเดิมของหนูแล้ว คือหนูไปทำอ่ะ คือมันไม่ใช่หน้าเดิมในแบบที่เขาชอบแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ บอกเลิกหนู แล้วเขาก็บล็อกทุกช่องทางการติดต่อหนูเลย หนูก็ไม่มีเงินที่จะส่ง คอนโด หนูก็เลยต้องแบบ ได้คืนแล้วก็หนูก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ค่ะพี่หนูก็เพิ่งมีเวลาได้มาทำผมกับพี่อะไรเขาก็พูดไปอะนะคะว่าแบบ คือเขาก็เป็นลูกค้าประจำของทางร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะน้องก็อยากจะเล่าอยากจะแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆสาวๆที่หลายๆคนถามน้องมานะคะว่าเนี่ยน้องพี่อายุเยอะแล้วพี่อ้วนพี่ดำพี่เตี้ยพี่แบบอย่างงู้นอย่างนี้นะคะพี่หน้าเต็มฝ้าเต็มหน้าเลยคือน้องอยากบอกว่าให้เรามั่นใจในตัวเองค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าสิ่งที่เราเป็นแล้วแฟนเราจะไม่ชอบถ้าเราคุยอยู่กับฝรั่งถ้ามีฝรั่งคนไหนมาคุยกับเราให้เรามีความมั่นใจในตัวเองไว้เลยค่ะมั่นใจในเบ้าหน้าของตัวเองว่าแบบ ฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าคือการเข้าข้างตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะคือมันเป็นการสร้างกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้เรามีความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเกิดฝรั่งอะถ้าเขาได้ชอบเขาจะไม่มาติมาอะไรเราเลยค่ะ อย่างพูดง่ายๆอย่างป๊าป๊าเนี่ยค่ะก็คือบางวัน น้องไม่รู้ว่าสามีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนสามีน้องไหมนะคะแต่ว่าสามีเพื่อนๆน้องน่ะเป็นเหมือนกันทุกคน ก็คือแบบว่าวันไหนน้องอาบน้ำสระผมนะคะหัวฟูๆตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย น้องก็แบบนั่งบนโซฟาหรือว่านั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนี้แหละ ก็นั่งทำงานถักงานไปป๊าป๊าก็ มองแบบ เขาเหมือนเขาขนลุก <laughs> เขาว่าเธอสวยมากที่รัก น้องก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปดูมันสวยตรงไหน <laughs> เนี่ยแหละค่ะบางทีสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันอาจจะสวยงามในสายตาของคนที่เขารักเราไงค่ะคือถ้าเกิดเขารักเราเขาก็รับได้ในทุกอย่างที่เป็นเราอะค่ะ บางทีน้องก็งงป๊าป๊าเหมือนกันนะคะวันไหนเมียสระผมนะคะสระผมหอมๆเงี้ย ไม่มาหอมไม่มาดม วันไหน3 วันแล้วแบบวันที่3นะคะเมียรวบ ผมแบบว่าจนแน่นจนมีกลิ่นผมออกมาแล้วมาดม น้องก็เลยบอกว่าแบบบางทีก็ถามป๊าป๊าตลกนะเธอชอบกลิ่นนี้ใช่ไหม ก็แบบฉันคิดว่าเธอน่าจะสระผมแล้วนะ <laughs> น้องก็นึกคำวันไหนสระผมไม่ มาดมนะคะ <laughs> ชอบมาดมวันที่ไม่ได้สระผมอะไรเงี้ยสงสัยจะมาดมเช็ค <laughs> ค่ะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะน้องก็ บอกป๊าป๊าว่าคือช่วงนั้นน้องคุยกับพี่สาวอยู่ที่อเมริกาพี่เขาก็บินไปเกาหลีไปทำสวยไปทำอะไรเงี้ยนะคะน้องก็เลยว่าเนี่ยป๊าป๊าฉันอยากฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ฉันอยากลดกรามตรงเนี้ยแล้วก็ฉันอยากเสริมจมูก ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าที่รักจมูกเธอสวยแล้ว มันสวยตรงไหน ฉันอยากเอาโด่งๆเหมือนฝรั่งอ่ะ แล้วก็ฉันก็อยากจะเหลากรามตรงนี้ของฉันนิดนึง คือหน้าฉันใหญ่มากเลย น้องก็พูดอย่างนี้นะ <laughs> ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าที่รักเธอสวยแล้ว ไม่ยังไม่สวย เดี๋ยวฉันจะไปทำฉันถ้าเกิดฉันกลับไทยฉันจะไปเสริมจมูกน้องก็พูดอย่างนี้นะคะป๊าป๊าก็เลยว่า เธอทำได้ที่รัก แต่เธอจะไม่ได้สวยในแบบที่ฉันชอบป๊าป๊าก็พูดอย่างนี้นะคะ น้องก็เลยว่า ก็ใช่อะสิ เพราะว่าถ้าฉันบอกว่าฉันอยากไปทำสวย เธอก็ไม่อยากเสียเงิน เธอไม่อยากจ่ายตังค์ให้ฉัน ฉันใช้เงินฉันเองก็ได้ ป๊าป๊าก็เลยว่า ที่รัก ถ้าเธออยากทำอ่ะ ฉันก็ออกให้เธออยู่ดีแหละ แต่ว่าเธอจะสวยในแบบที่ฉันไม่ชอบ แต่เธอจะอาจจะสวยในแบบที่ผู้ชายไทยชอบ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าสวย แต่แบบนั้นมันไม่ได้สวยสำหรับฉัน ฉันชอบแบบนี้ น้องเลยมานั่งคึกนึกขำในใจนะ <laughs> ถ้าสวยแบบนี้มันสิอึดสิอยากมันบ่ได้ <laughs> นั่นแหละค่ะ น้องก็เลยแบบ อยากจะนำมาเล่ามาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆสาวๆได้ฟังนะคะ เราไม่ต้องแบบกังวลเลยค่ะว่าเราภาพลักษณ์รูปลักษณ์เราจะเป็นยังไง ถ้าคนที่เขาจะรักเรายังไงเขาก็ยอมรับในตัวตนของเราอะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ และทุกกำลังใจที่มอบให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเข้าไปเยี่ยมชมและส่งกำลังใจให้ยาวๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ